โอ้พุ่งมากัดเลยครับ เฮ้ยงู งู โอเคครับวันนี้ก็จะมาหาตกปลาช่อนหมายคลองก็จะเป็นคลองทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาประมาณ เที่ยงแล้วครับดู แดดแม่งโคตรแรงเลยก็เดี๋ยวไปลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดครับ โอเค วันนี้เล่นสีดำครับ รู้สึกว่าช่วงนี้สีดำจะหมาน เรียบร้อยโอ้โหพุ่งมากัด เลยครับ เฮ้ยงู งูเหี้ย เหี้ยงู
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ ปางอยู่ครับโอ้โหแม่งงูแม่ง เลื้อยมาหาผมเลยเมื่อกี้ โอ้โหตัวยาวเป็นเมตร มาแล้วครับ โหตัวนี้พุ่งมากัดเลยครับ ตกใจงู นี่กัดแองคิโลครับสีดำ กัดปุ๊บงัดเลยครับ มันพุ่งออกมาจากในนู้นเลยครับ มันพุ่งมาไม่งูไม่อยู่ในดง อยู่ในดงผักบุ้งพุ่งมาหาผมเลยเมื่อกี้ โอ้โหเชี่ยเอ้ยตกใจเลยกู อุ้ย แล้วเมื่อกี้ลากมาทำไมไม่กัดนะ อยู่ใต้ผักครับ ข้างหน้าเลยไม่รู้จะกัดไหน ลองดู กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ยหลุดตัวใหญ่ด้วย แม่งเอ้ยเสือกส่ง <laughs> สายย้อนครับ ส่งไปก็ส่งไงโอ้โห โอ้ย เฮ้ย ขึ้นเบลเลอร์เลยทำไมมันกัดตัวกระติ๊ดหนึ่ง งง โอ้ขึ้นอย่างกับไซโลเลยตัวเมื่อกี้ กัดนี่2 ขีด ยังไม่ถึงด้วย ถึงมา2 ตัว
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
ต่อหน้าต่อตา
I don't push pause, no, I push play.
รอดไหม กัดไหม ไม่กัด สงสัยกำลังเคี้ยวอยู่ครับ เดี๋ยวรอมันเคี้ยวก่อน มันกัดแน่นอน มันเคี้ยวเสร็จอะมันจะกัดเลย <laughs> ไง โอ้โหโคตรดุตัวเนี้ย กัด4 รอบเลยครับกัดตบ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  <laughs> เจ็บ เรียบร้อย <laughs> ตัวแค่นี้ โอ้โห วัดที ตายลูกเดียว ดูของนี้กันดีกว่าครับ ของนี้น่าจะได้เพิ่มอยู่ มาแล้วครับ ดันมาครับแต่ไม่กัด จะตีฝั่งนี้ก่อน ตัวไม่โต ไม่มีวี่แววคำว่าปลา กัดครับแต่ตัวมันเล็กอะ อุ้ยนี่ยักษ์ <laughs> เมื่อกี้ตัวเล็กกัด มาแล้ว โอ้กัดยังดูเลยตัวนี้นี่ครับสีดำแองคิโล ตัว เงียบกริบเลย ปลาก็เงียบคนก็เงียบแล้วตอนนี้ หมดเรี่ยวหมดแรง โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก็ วันนี้ก็ได้ปลาพอไปแกงครับวันนี้ต้องขอเอาปลากลับบ้าน โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคคลิปหน้าจะเจออะไรจะไปที่ไหนก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ